ในการ์ตูนดิสนีย์ที่ครองใจใครหลายๆคนสำหรับเรื่องราวและตัวละครต่างๆ ที่เนรมิตมาจากจินตนาการของผู้สร้าง รวมไปถึงสถานที่ที่เกิดขึ้นในเรื่องราวที่เกินจินตนาการเหล่านั้น ย่อมมีที่มาจากประสบการณ์จริง หรือการได้รับแรงบันดาลใจจากสถานที่จริง เพื่อไปต่อยอดความฝัน ให้เป็นเรื่องราวบนภาพวาดที่ได้ครองใจผู้ชมไปทั่วทั้งโลก และ Folder One จะขอพาผู้ชมไปพบกับสถานที่จริง แรงบันดาลใจในการ์ตูนดิสนีย์ Snow White and the Seven Dwarfs Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ด เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแรกของดิสนีย์ และยังเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันวาดมือขนาดยาวเรื่องแรกของโลก ในส่วนสถานที่สำคัญอย่างปราสาทของพระราชินีในเรื่องนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชวังแห่งเซโกเปีย เป็นหนึ่งในปราสาทที่สวยที่สุดของสเปน ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำเอริสมา เคยถูกใช้เป็นที่อยู่อาศัยของราชวงศ์กษัตริย์สเปน และมีหน้าที่หลากหลาย เช่น โรงเรียนสอนทหาร ด่านกันศัตรู รวมไปถึงคุกที่คุมขังนักโทษ ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมแห่งหนึ่งในสเปน พินอคคิโอ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันขนาดยาวเรื่องที่สองของวอลต์ดิสนีย์ ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นเรื่องราวการผจญภัยของหุ่นไม้ที่มีชีวิตขึ้นมาจากพ่อผู้เป็นช่างไม้ที่ยากจนของเขา โดยที่พินอคคิโอมีลักษณะพิเศษคือ หากเขาพูดโกหก จมูกของเขาจะยาวขึ้น ในเรื่องราวของพินอคคิโอนั้น อ้างอิงมาจากหนังสือสำหรับเด็กเรื่อง The Adventure of Pinocchio โดยผู้เขียน คาร์โล ลอเรนซินี ที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเกิดของแม่เขา ก็คือเมือง คาโรดี เมืองที่มีเสน่ห์แห่งนี้ก็ยังถูกเรียกขานว่าเป็นเมืองพินอคคิโออีกด้วย ซินเดอเรลล่า ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยเรื่องราวได้นำมาจากเทพนิยายในชื่อเดียวกันของชาลส์ แบโล ปราสาทในเรื่องซินเดอเรลล่าได้รับการออกแบบโดยเฮอร์เบิร์ต ไลแมน หนึ่งในนักวาดภาพของดิสนีย์ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากปราสาทนอยชวานสไตน์ในเทือกเขาแอลป์แถบแคว้นบาวาเรีย ประเทศเยอรมนี ปราสาทนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าลุดวิกที่สอง แห่งรัฐบาวาเรียในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ปีเตอร์แพน ออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สร้างขึ้นโดยนักประพันธ์ชาวสกอต ชื่อ เจ เอ็ม แบร์รี่ ในฉากหนึ่งของปีเตอร์แพนที่เขาและพวกยืนอยู่บนเข็มนาฬิกาของนาฬิกายักษ์ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่วาดขึ้นจากบิ๊กเบนแห่งกรุงลอนดอนนั่นเอง Sleeping Beauty เจ้าหญิงนิทรา ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยทางผู้กำกับและดิสนีย์ใช้เวลาศึกษาเตรียมงานและดำเนินการนานถึง สิบสี่ ปี เป็นหนังการ์ตูนเรื่องแรกของโลกที่ถ่ายทำด้วยระบบ Super Technirama ขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ปราสาทราชวังในการ์ตูนเรื่องเจ้าหญิงนิทรา ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทนอยชวนสไตน์รัฐบาวาเรีย ประเทศเยอรมันเช่นเดียวกับซินเดอเรลล่า ต่อมาได้ถูกพัฒนาไปเป็นปราสาทจริงในดิสนีย์แลนด์ Oliver and Company เหมียวน้อยโอลิเวอร์กับเพื่อนเกลอ ออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งสร้างจากนวนิยายเรื่อง Oliver Twist ของชาลส์ ดิกเกนส์ ฉากของภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกย้ายจากลอนดอนในเวอร์ชันศตวรรษที่ สิบเก้า ไปเป็นมหานครนิวยอร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เราจึงเห็นเรื่องราวฉากหลังของเรื่องนี้คือนิวยอร์กซิตี้ในสหรัฐอเมริกา The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นเรื่องราวของเงือกสาวที่ชื่อแอเรียลกับการผจญภัยกับผองเพื่อน ในเรื่องนี้มีปราสาทริมน้ำที่แสนสวยงาม ซึ่งเป็นปราสาทของเจ้าชายเอริก ได้แรงบันดาลใจมาจากปราสาทชิยอง เป็นปราสาทยุคกลางที่ตั้งอยู่บนเกาะขนาดเล็กในทะเลสาบเจนีวา อยู่บริเวณชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองมงเทรอ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Beauty and the Beast โฉมงามกับเจ้าชายอสูร เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในส่วนที่เป็นหมู่บ้านชนบทของเรื่องนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านที่อยู่ในแคว้นอัลซัส และในส่วนปราสาทของเจ้าชายอสูรนั้น มาจากพระราชวังชองบอล สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยกษัตริย์ฟรานซิสที่หนึ่ง สำหรับเป็นตำหนักล่าสัตว์ของพระองค์ ทั้งสองสถานที่ตั้งอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นชาติเดียวกับผู้เขียนเรื่องราวดั้งเดิมนั่นเอง อลาดิน อลาดินกับตะเกียงวิเศษ ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง พระราชวังสุลต่านในเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทัชมาฮาล เมืองอักรา ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสุสานฝังศพของสมเด็จพระจักรพรรดิซาซาฮัน ที่ได้สร้างให้แก่มเหสีมุมตัสมาฮาล เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ก่อนที่ศพของทั้งคู่จะวางคู่กันในที่แห่งนี้ The Lion King การพัฒนาของ The Lion King เริ่มต้นแนวคิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และเริ่มสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนได้ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งในระหว่างการสร้างนั้น ทีมงานจะต้องเดินทางไปโลเคชั่นต่างๆ เพื่อศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ป่าหลากหลายชนิด รวมไปถึงสถานที่ที่จะนำมาสร้างสรรค์ในผลงานของการ์ตูนเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานเซเรนเกติในแทนซาเนีย และอุทยานอัมบอเซนีประเทศเคนยา The Hunchback of Notre Dame คนค่อมแห่งนอเทรดาม ออกฉายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในการ์ตูนเรื่องนี้ คนค่อมตัวเอกของเรื่อง ได้อาศัยอยู่ในโบสถ์นอเทรดาม ก็มาจากสถานที่จริงที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ แต่ในการ์ตูนได้มีการออกแบบโบสถ์แห่งนี้ใหม่ ซึ่งจะมีหอคอยสองแห่ง และหน้าต่างกระจกสีสันสดใส ในสถานที่จริง โบสถ์แห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิกที่โด่งดังของโลก ซึ่งใช้เวลาเกือบ สองร้อย ปีเพื่อสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ มู่หลาน ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นการ์ตูนดิสนีย์ที่ดัดแปลงมาจากตำนานวีรสตรีของประเทศจีน ที่มีที่มาจากบทกวีจีนที่ชื่อว่า บทเพลงของฟ้ามู่หลาน ซึ่งในส่วนของพระราชวังอิมพีเรียลในเรื่องมู่หลาน ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่ง พระราชวังต้องห้ามสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง ปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยหก เพื่อเป็นที่ประทับของจักรพรรดิหลายองค์ จนมาถึงราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของประวัติศาสตร์จีน The Emperor of New Groove จักรพรรดิกลายพันธุ์อัศจรรย์พันต๊อง ออกฉายเมื่อปี สองพัน หมู่บ้านอาหมาในการ์ตูนนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมาซูปิกซู เมืองกุสโก ประเทศเปรู หรือเมืองสับสูญแห่งอินคา เป็นเมืองที่ซึ่งเป็นอารยธรรมโบราณของชาวอินคา ซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงของประเทศเปรู ที่ระดับความสูง สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมตร สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิปาชากูตี แต่แล้วก็ต้องถูกทิ้งร้าง เนื่องจากชาวสเปนได้เข้ามาล่าอาณานิคม Atlantis The Lost Empire Atlantis ผจญภัยอารยนครสุดขอบ ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง สำหรับเมืองแอตแลนติส ในการ์ตูนเรื่องนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทนครวัดในประเทศกัมพูชา แม้ว่าแอตแลนติสจะเป็นเรื่องราวในตำนานของเกาะกรีกในเทพนิยายที่จมอยู่ใต้บาดาลก็ตาม แต่ผู้สร้างก็ได้จินตนาการถึงนครวัดแห่งนี้ไว้ในการ์ตูน นครวัดยังถือเป็นอนุสรณ์ทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย Finding Nemo Nemo ปลาเล็กหัวใจโตโต ออกฉายเมื่อปี สองพันสาม สถานที่สุดท้ายในเรื่องที่นีโม่ถูกจับตัวไปคือ แถวท่าเรือซิดนีย์ฮาร์เบอร์ แล้วเราจะได้เห็นโอเปร่าเฮาส์ที่อยู่ใกล้เคียงด้วย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นจุดหมายหลักอันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลีย ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเยี่ยมชม ความงดงามและสร้างสรรค์ของสถาปัตยกรรมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ แห่งนี้ Cars สี่ล้อซิ่งซ่าท้าโลก ร้านของลาโมนในเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงแรม U-Drop Inn ในแชมร็อกรัฐเท็กซัส หลังจากที่เส้นทางหมายเลข หกสิบหก ถูกยกเลิกจากระบบทางหลวงของอเมริกา โรงแรมแห่งนี้ทรุดโทรมลงและได้ปิดตัวลงในที่สุด แต่ต่อมาในปัจจุบันก็ได้กลายเป็นอนุสาวรีย์สถาปัตยกรรมเดโคแห่งชาติ และยังเป็นที่ตั้งของสถานีชาร์จไฟฟ้าของรถเทสลาอีกด้วย The Princess and the Frog มหัศจรรย์มนต์รักเจ้าชายกบ ออกฉายในปี สองพันเก้า ลำธารของเมืองนิวออร์ลีนจากการ์ตูนเรื่องนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพื้นที่ชุ่มน้ำของรัฐลุยเซียนา ที่ประกอบไปด้วยทะเลสาบ บึง และลำธารที่มีน้ำไหลช้าๆ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของรัฐแห่งนี้ ลำธารดังกล่าวนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ ส่วนของฉากในเมืองได้ถอดแบบมาจากเมืองนิวออร์ลีนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองต้นกำเนิดของดนตรีแจ๊สนั่นเอง Up ปู่ซ่าบ้าพลัง ฉายเมื่อปี สองพันเก้า น้ำตก Paradise Falls ในการ์ตูนเรื่อง Up ปู่ซ่าบ้าพลัง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้ำตกแองเจิล เป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่กลางป่าดงดิบในประเทศเวเนซุเอลา ถูกจัดให้เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก โดยมีความสูงกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร ซึ่งผู้ที่จะเข้าชมน้ำตกสามารถเข้าไปได้โดยทางเรือและเครื่องบินเท่านั้น ชื่อน้ำตกแห่งนี้มาจากนักบินชาวอเมริกัน จิมมี่ แองเจิล ผู้ค้นพบน้ำตกเป็นคนแรก Tangled ลาพันเซล เจ้าหญิงผมยาวกับโจรซ่าจอมแสบ ออกฉายในปี สองพันสิบ อาณาจักรโคโรนาในการ์ตูนเรื่อง Tangled ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหาวิหารมงแซงมิเชล หรือมหาวิหารกลางน้ำ ตั้งอยู่ในแคว้นนอร์มองดี ประเทศฝรั่งเศส เป็นวิหารบนเกาะเล็กๆ ที่ถูกแยกจากผืนดินหลัก โดยได้รับอิทธิพลมาจากการขึ้นลงของน้ำ ทำให้เป็นตำแหน่งที่ง่ายต่อการป้องกันศัตรู Brave นักรบสาวหัวใจมหากาฬ ฉายในปี สองพันสิบสอง มีสถานที่ในเรื่องที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่จริงก็คือ The Royal Castle Dunbar ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Eilean Donan Castle ที่สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม อยู่ในสกอตแลนด์ แม้จะเป็นปราสาทขนาดเล็ก แต่ความพิเศษอยู่ตรงจุดที่ตั้งบนเกาะ ซึ่งเป็นจุดที่มีสามทะเลสาบมาบรรจบกัน อีกทั้งยังมีสะพานหินที่เชื่อมระหว่างตัวปราสาทกับริมฝั่งที่สร้างเอกลักษณ์ให้แก่ปราสาทแห่งนี้โดยเฉพาะ Wreck-It Ralph Ralph วายร้ายหัวใจฮีโร่ ออกฉายในปี สองพันสิบสอง ฉากเกมเซ็นเตอร์ในเรื่อง Wreck-It Ralph นั้นมีแบบมาจากสถานีรถไฟ Grand Central Terminal ในเมืองนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญและมีชื่อเสียงของนิวยอร์ก ทั้งเพดานโค้งและหน้าต่างทรงสูงของสถานี ได้ถูกนำมาออกแบบใหม่ให้เข้ากับเรื่องราว สถานีแห่งนี้เคยถูกปิดและสร้างขึ้นใหม่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม และยังเคยถูกใช้ให้เป็นที่หลบภัยจากระเบิดอีกด้วย Frozen ผจญภัยแดนคำสาปราชินีหิมะ ออกฉายในปี สองพันสิบสาม สถานที่ที่ได้รับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศที่มีอากาศหนาว และมีหิมะตก อย่างโบสถ์ในเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากโบสถ์เซนต์โอลาฟในเมืองเบลสตัน ประเทศนอร์เวย์ ส่วนพระราชวังของเอลซ่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงแรมน้ำแข็ง Hotel de Glace ในรัฐคิวเบก ประเทศแคนาดา และทั้งอาณาจักรไอเรนเดลของเอลซ่าและแอนนา ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากทัศนียภาพที่สวยงามของธรรมชาติในประเทศนอร์เวย์นั่นเอง โมอานา ผจญภัยตำนานหมู่เกาะทะเลใต้ ออกฉายในปี สองพันสิบหก ทั้งเรื่องราวและสถานที่นั้นได้แรงบันดาลใจมาจากหมู่เกาะทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก เช่น ฟิจิ ตองกา และซามัว ในส่วนที่เป็นเกาะโมตูนุย บ้านเกิดของโมอาน่านั้น ถอดแบบมาจากหมู่เกาะซามัว ซึ่งตั้งอยู่ตรงครึ่งทางระหว่างนิวซีแลนด์และฮาวาย บนคาบสมุทรแปซิฟิกนั่นเอง ซูโทเปีย นครสัตว์มหาสนุก ออกฉายในปี สองพันสิบหก นครซูโทเปีย เมืองที่สัตว์นักล่าและเหยื่อ สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสันตินั้น มีแรงบันดาลใจที่ผสมผสานกันจากหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นเมืองบาร์เซโลนา เซี่ยงไฮ้ ลอนดอน หรือนิวยอร์ก ในส่วนตรงใจกลางเมืองนั้น ถูกออกแบบมาได้ใกล้เคียงกับไทม์สแควร์ของนครนิวยอร์ก โคโค่ วันอลวน วิญญาณอลเวง ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในเรื่องนี้ทางโปรดิวเซอร์ของ ดิสนีย์ Pixar ได้เผยว่าเมืองกัวนาฮูโต ประเทศเม็กซิโก เป็นหนึ่งในเมืองที่ทางทีมงานไปลงพื้นที่เพื่อทำการค้นคว้าข้อมูลและเก็บรายละเอียดทั้งสถาปัตยกรรม บรรยากาศ และวัฒนธรรมภายในเมือง ทำให้เราซึมซับความสนุกของงาน Day of the Dead ของชาวเม็กซิกันได้เป็นอย่างดี เป็นยังไงกันบ้างคะ มีเรื่องไหนที่อยู่ในดวงใจกันอยู่แล้วบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ หรือสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจที่ไหนที่อยากไปหรือเคยไปมาแล้ว ก็มาบอกเล่ากันให้ฟังได้เลย แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งเพื่อเตือนว่าเราลงคลิปใหม่แล้ว และถ้าเรามีตอนต่อไปก็มาพบกันอีกนะ บาย